เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ ราคา 59,900 บาทเท่านั้นเอง เจ้าของการันตีเลยนะครับว่าขับนิ่มเหมือนป้ายแดงครับ เจ้าของดูแลอย่างดี เครื่องเดิมน้ำมันล้วนเกียร์ออโต้ครับ เครื่อง 1.5 ปี 97 นะครับ กระจกไฟฟ้าแอร์เย็นครับ สีสันสวยงาม ภายในสวยจัดเลยนะครับ เดิมๆบางๆทั้งคัน เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆนะครับ ภาษี 66 ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ 59,000 บาทนะครับ คันนี้สวยๆคุ้มๆครับ ภายในสวยเหมือนใหม่เลยครับ สวยสะอาดสะอ้านหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน แผงคอนโซล เบาะเกียร์นะครับ เดิมๆ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้เลือกกันทุกวัน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ก็เหมือนใหม่เลยจริงๆนะครับ สภาพเหมือนใหม่เหมือนออกมาจากศูนย์เลย ห้องเครื่องก็เดิมๆเลยครับ นะครับสะอาดสะอ้านครับ ตะเข็บซ้ายขวานะครับ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยซ่อมครับ ฝากระโปรงเดิมๆพรมพื้นล่างอย่างเดิมเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ